ครูไพบูลย์เผยเหตุแปลงโฉมเป็นมาดามบูนี่ คนกลับมาชอบเพียบ โซเชียลฮือฮาอย่างมาก เมื่อครูไพบูลย์แสงเดือน แปลงโฉมเป็นเจ๊บูแล้ว บ้างก็เรียกว่ามาดามบูนี่ โดยล่าสุดครูไพบูลย์เปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ เผยที่มาของการแต่งตัว บอกว่าเกิดจากเพื่อนที่ให้ไปลองชุด ให้ถ่ายดูหน่อย ถ่ายคอนเทนต์ด้วยกัน ชุดที่ใส่เป็นชุดผู้หญิง ใส่แล้วแปลกๆ ใส่แล้วทำไมเดินบิด ยิ่งแต่งหน้ายิ่งเริ่มมั่นใจว่าถ้าฉันแต่งแบบนี้ ฉันก็สวยอยู่นะ ก็สนุกดีด้วย ตอนแรกแต่ง 2-3 ครั้งไม่อายแล้ว ยอมรับว่าเขินนิดหน่อย มีคนชม ไม่ชอบเลย ตอนเป็นผู้ชาย พอเป็นผู้หญิงคนเริ่มชอบ จริตเริ่มได้ ไปพัทยาอาทิตย์ที่แล้วไปถ่ายงาน แต่งแบบนี้ไป คนมาชม ดูมาดามนะ สายฝอ ถามว่าติดใจไหม เริ่มจะติดใจแล้ว แต่มีคนชมมากมาย ก็มีคนบูลลี่ เจ้าตัวเผย มีคนมาเม้นสติแตกหรอ เมียทิ้งหรอ ถึงเป็นแบบนี้ ก็เข้าไปส่องคนมาเม้น เขาเพิ่งเลิกกับแฟนมา นั่นนี่ก็ปล่อย แต่บางคนจากไม่ชอบ ก็มาคุยกันแลกเปลี่ยนความคิด จนมาเป็นแฟนคลับ ยอมรับเคยท้อมากๆ ไม่อยากทำอะไร ช่วงเข้าออกกำลังกาย ช่วงนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีงานเลย ใช้ชีวิตดาวๆ ดื่มเที่ยว สุดท้ายดึงตัวเองกลับมา สิ่งที่อยากบอกกับคนที่บูลลี่ ขอบคุณที่ยังติดตาม อยากทำให้สิ่งที่คุณเห็นปีก่อนๆ ฉันจะพัฒนาตัวฉันเอง ฉันจะขอบคุณที่คุณรอดู ผมยอมรับว่าเราไม่ได้มีเจตนามาล้อเลียนหรือล้อเล่น